กินกันจ้า กินทั้งวันเลยวันนี้ รีวิวไลฟ์สดทั้งวัน ขนาดรีวิวไลฟ์สดอย่างนี้ทั้งวันน่ะสุกัญญายังบ่นเลย ทีหน้าก็ส่งไลน์มาบอกแม่หนูไม่ได้ดูแม่เลยดึกๆจะดูแม่ หมูสามชั้นทอดน้ำปลา อืม อร่อย ให้ดูอ่ะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด มากินกันจ้ามากินกันจ้า ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสอง ศูนย์การค้าทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งใบหยกสองจะเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะจ๊ะ เป็นตึกแถวหนึ่งคูหานั่งกินได้ถ้าไม่สะดวกมากินก็โทรมาสั่งก็ได้ค่ะค่ารถคิดตามระยะทางนะคะ เนี่ยชุดหนึ่งอย่างเงี้ยร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบหมูสามชั้นทอดน้ำปลา ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบชุดหนึ่งร้อยห้าสิบข้าวเหนียวห่อละสิบบาทโทรมาเลยศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองและไลน์มาสั่งก็ได้ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี นะจ๊ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง จ้าโทรมาเลยจ้า ค่าส่งคิดตามระยะทาง เนี่ย กินกับข้าวเหนียวอร่อยมากนะกรอบๆเนี่ยคุณผู้ชม อืม อืม กินกับแตงกวา สุกัญญาอ่ะอาปากลูกหลัก อืม อืม มะเขือเทศ เขาทำเป็นดอกกุหลาบ เนี่ยสุกัญญา มามาเจอ เอฟ ซี ที่น่ารัก มะเขือเทศมะเขือเทศ กินแล้วจะบำรุงผิว วิตามินซีเยอะ ไม่กลัวตากล้องไม่กลัวนี่ แม่ครัวคนนี้เก่งกว่าตากล้อง เขาทำมาสิบปีแล้วอยู่ภัตตาคารจีน แม่ครัวคนนี้เก่งกว่า ของร้านฉันขาย ร้านฉันขายอ่ะ มากินได้ร้านแคนนาบิด โทรสั่งไปกินที่บ้านก็ได้ค่ารถตามระยะทาง หมูสามชั้นทอดน้ำปลา ข้าวเหนียวห่อสิบบาท พี่อร่อยมาก โทรไปบริษัทเขาบอกชื่อเขาก็ค้นในคอมให้ได้แล้ว
คนทำยังลืมเลยหนูทำกับเขา
แต่พี่ไม่ได้ทำในคอมพี่โทรไปบริษัทที่ประกันบอกชื่อเขาว่าแจ้งว่าอย่างนี้แล้วเขาดูในคอมก็เจอแล้วแค่ชื่อนามสกุล
หนูต้องไปหาที่บ้าน
เออไปไปไปปิดหรือยังคุณ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ลูกเขาโดนรถชน อยู่โรงพยาบาลสายไหม แล้วเขาไปหาพรบ ลูกเขาไม่ได้พรบไป ไม่ได้พรบติดรถไป หมูสามชั้นแบบทอดบางๆอร่อยกับกรอบ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก อืมตังกวา อันดูแม่ช่องสามเหรอข่าวอะไรอ่ะ ข่าวอะไรเล่าให้แม่ฟังหน่อย ข่าวอะไรจ๊ะเธอ อืมสุกัญญาบอกขอหมู อ่าสุกัญญาลูกรักอ้ำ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  ร้านฉันขายเอาขวัญใจ ขวัญใจไผ่เซนมากินแล้ว อืม น้ำส้มนางเอก อ๋อก็เห็นฉันรีวิวด้วยเหรอ <laughs> อร่อยมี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 เนื้อส้มด้วย ว้ายขวัญใจน่ารักขวัญใจน่ารัก มา แม่ผัวมากินเลยแม่ผัว แม่ผัวฉันมาแล้วอ้าปากอ้าปาก <laughs> แม่ผัวจ๋าแม่ผัวเพิ่งมาเดี๋ยวให้แม่ผัวดูก่อน นี่จ้าแม่ผัว หมูสามชั้นทอดน้ำปลา อืมแม่ผัวจ๋าแม่ผัวไม่กินแล้ว ขวัญใจน่ารัก คือเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกเลย ลูกเธอน่ารักเฮ้ยจะบอกเล่าให้พวกแกฟังล่าสุดนี่ไอ้แจ็คแฟนฉันเนี่ย รายการแฟนฉันหนึ่งคืนเขาเชิญขวัญอุสามณีมานะ ดูสินางเอกนะ ขวัญสามณีนางเอกนะยอมมาเป็นเมียแจ็คแฟนฉันหนึ่งคืน <laughs> ดูที่ว่าแจ็คแฟนฉันมันได้รับความเมตตาจากคนในวงการบันเทิงขนาดไหน ขวัญใจน่ารักเธอต้องภูมิใจในตัวลูกเธอนะลูกเธอเป็นคนดีจริงใจ แจ็คแฟนฉันเป็นคนที่จริงใจเนี่ยเขาปั้นดิโจโล่งอ่ะ ใครจะให้โอกาสโจโล่งเหมือนแจ็คแฟนฉันแจ็คแฟนฉันให้โอกาสโจโล่งมากเลย เอาเข้า รายการแจ็คแฟนฉันแฟนฉันหนึ่งคืนทุกแทบจะทุกคลิปแล้วตอนนี้ไอ้โจโล่งอ่ะ จะเกิดก็เพราะไอ้แจ็คแฟนฉันนี่แหละ ขวัญใจน่ารักเธอโชคดีที่สุด เพราะไอ้แจ็คมันเป็นคน กตัญญูต่อพ่อแม่ แล้วมันเป็นคนมีน้ำใจ คนในวงการเลยให้โอกาสมัน ส่งเสริมสนับสนุนไงแจ็คอ่ะ <laughs> ขวัญใจน่ารักบอกขอบคุณมากนะลูกสะใภ้คนสวยเออนี่ขวัญใจน่ารักฉันถามเธอแล้วเธอต้องตอบฉันนะ ตอนที่เธอเลิกกับพ่อของไอ้แจ็คใหม่ๆ ไอ้แจ็คมันจะยัดเธอไปให้โน้ตเชิญยิ้มเป็นเมียเหรอจริงหรือเปล่าหรือว่าพูดเล่น เห็น โน้ตเชิญยิ้มก็ให้สัมภาษณ์อ่ะเขาบอกไอ้แจ็คพยายามจะยัด ขวัญใจน่ารักให้เป็นเมียโน้ตเชิญยิ้มอ่ะจริงไหมขวัญใจที่ตอบฉันมา ทิพวรรณบอกพี่หนุ่มกรรชัยเปิดคลิปที่แม่ด่าด่าใครอ่ะ ด่าใครอ่ะเพราะว่าด่าไปเยอะเลยไม่รู้ว่าด่าใคร อืม อ๋อ ขวัญใจน่ารักบอกว่าพูดเล่น <laughs> เพราะว่าฉันฉันว่าขวัญใจน่ารักเป็นคนรักลูก ฉันดูเธอเธอเป็นกุลสตรีที่รักลูก เสียสละ ถึงแม้จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็เขาเลี้ยงลูกมาอย่างดีไอ้อ้วนดำ เพราะเธอเธอเป็นแม่ที่ดีไง เธอเลี้ยงไอ้อ้วนดำ <laughs> ไอ้อ้วนดำเนี่ยจนกระทั่งมันได้ดิบได้ดีอ่ะ จนมันร้องเพลงเพราะได้เป็นร้อยล้านวิวอ่ะ ก็เพราะว่าเธอเป็นแม่ที่ดีที่คอยเลี้ยงดูลูกเธอไง ฮะ มีคนไปเต้นแล้วลูบไล้ผู้ชายแล้วติดโควิดอ่ะที่ไหน แถวไหน ฉันด่าใครวะที่ว่าไปลูบไล้ผู้ชายแล้วติดโควิดฉันด่าใคร อืม เอาเราก็เอามาทอดฆ่าเชื้อโรคหมดแล้ว เธอรู้ว่าหมูเนี่ยลูกน้องฉันต้มตั้ง สองชั่วโมงให้มันเปื่อย แล้วเสร็จแล้วก็ค่อยเอาไปทอด เชื้อโรคมันโดนฆ่าไปหมดแล้วไม่มีเชื้อโรคแล้ว ถ้าหมูไม่สุกเสอย่ากินเดี๋ยวหูดับและตาย แต่หมูเนี่ย ลูกน้องฉันเอาไปตุ๋นตั้งชั่วโมงครึ่งเพื่อให้มันเปื่อยแล้วค่อยเอาไปทอด ถ้าไม่ต้มมาหั่นไปแล้วไปทอดเลยหนังมันจะกินไม่ได้หนังมันจะแบบเหนียวเคี้ยวไม่ขาด อืม อ๋อนครชัยบอกเพื่อนติดโอไมครอนเพราะถูกหอมแกไม่เป็นไร โอไมครอนมันติดง่ายแต่ว่ามันเป็นแค่โรคไข้หวัดธรรมดาไม่มีตัวร้อนอะไรเลยอย่างมากก็แค่ไอนิดหน่อย แค่นั้นเองไม่ลงปอดไม่ตายไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล มึงจะไปกลัวทำเหี้ยอะไรล่ะ ไอ้ที่น่ากลัวที่สุดคือโรคมะเร็งเพราะมะเร็งเนี่ยแม่ง ติด ปีละหนึ่งล้านคนตายปีละแสนคนนะกูจะบอกให้รู้ไว้นะ นี่ไวยพจน์เพชรสุพรรณเนี่ยตายแล้วนะ หนึ่งบางปูเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมของไวยพจน์เพชรสุพรรณนะรู้หรือเปล่าหนึ่งเจ๊หนึ่งบางปูเนี่ยรักไวยพจน์เพชรสุพรรณมาก อืม อ๋อที่พวันบอกร้านสลัดสดกับแม่ที่มีผู้ชายมาเต้นอ๋อ ดังเลยเนาะ อ๋อช่องสามก็เอาไปพูดถึงเหรอ อ๋อไอ้กันกัลยาวันโอ้ไม่ได้นะคะ ช่วงนี้หมูมันมีเชื้อโรคอหิวาหมูดิบกินไม่ได้นะคะน่ากลัวมาก กินแล้วเราจะหูดับอ่ะ ก็ที่ผ่านมาเนี่ยหมูเนี่ยมันเป็นอหิวาตกโรคแม่บอกมาตั้งนานแล้วบอกมาตั้งแต่ปีหกสาม แม่พูดมาตั้งแต่ปีหกสามถ้าพวกแกดูฉันน่ะ พูดมาเนี่ยหนึ่งปีแล้วว่าหมูเป็นอหิวาตกโรคแอฟริกา ฉันพูดให้พวกแกฟังมาตั้งหนึ่งปีแล้วไง อืม อี ดี โอ เอส dot บอกว่าถ้าผมหาวิธีรักษามะเร็งได้น่าจะรวยมากเลยนะคลินิกกูไงไอ้ควาย คลินิกกูเปิดมาสามปีแล้ว มึงรู้ไหมญี่ปุ่นน่ะกับฝรั่งอ่ะทั่วโลกเลยเขาพูดกันปากต่อปากเขาไปลง YouTube แล้วเขาก็บินมาพอดีมันติดปิดประเทศมึงรู้ป่ะมาซื้อยากูคนหนึ่งเป็นแสนเป็นแสน คลินิกกูเนี่ยดังไปทั่วโลกมึงรู้ป่ะ ไอ้ควายมีแต่มึงนั่นแหละไม่โง่โง่ไม่รู้ มึงเข้ามาดูในเพจกูเลย ผู้ป่วยมะเร็งเยอะแยะมารับยา บางคนก็มาคอมเมนต์ถาม ทำไมไม่ดูคลิปให้จบอ่ะ ในคลิป ในคลิปทุกคลิปเลย ที่คนมารับยาที่แม่แจกยากองทุนช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งอ่ะเอาวันนี้ทีน่าก็บริจาคมานะ ทีน่าบริจาคมาอีกแล้วนะวันนี้โอนเงินมาให้เดี๋ยวแม่ดูเปิดให้ดูเลย ทีน่าบริจาคมาอีกแล้วนะ เออ เดี๋ยวเอาให้ดูเลย ทีน่าบริจาคมาอีกแล้ว นี่นี่เอาให้คุณผู้ชมดูค่ะทีน่าบริจาคมา หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาท หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาทไปซื้อหวยได้เลยนะ หนึ่งหกแปดเก้า หนึ่งหกแปดเก้า นี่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 นายณภาพัฒน์ละหง บริจาควันนี้โอนเงินมาบริจาคกองทุนช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาทนะ ขอบคุณทีน่ามากขอให้มีความสุขความเจริญคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง สมความปรารถนาทุกประการนะจ๊ะ อืม นางส่งอะไรมาให้แม่ดู เอาไว้พจน์อายุเจ็ดสิบเก้าเหรอ อ๋อไว้พจน์อายุเจ็ดสิบเก้างวดนี้ฉันยังไม่ได้ซื้อเจ็ดเก้าเลย อ๋อเพชรกำแพงบอกว่าเลี้ยงเป็ดเป็ดตายทุกปี อืม ทีน่าส่งรูปมาทำไมดูแล้วเหมือนกับน้องคนนั้นเลยวะหรือว่าเขาดีกันแล้ว เนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู นางส่งรูปมาให้ฉันดูอ่ะหน้าเหมือนกับ ผู้หญิงคู่กรณีเขาเลยใช่หรือเปล่าเนี่ย อ่าให้คุณผู้ชมดู เนี่ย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  คนนี้ทีน่าแต่คนนี้ใครวะ อืม เดี๋ยวดูสิที่หน้า มีมี
คุยกับกับทีมทนายมาค่ะแม่ทนายใหม่แม่
อ๋อเป็นทนาย ตอนแรกนึกว่าเป็นอ๋อเป็นทนายเป็นทนาย มีของประมูลมีไง อยู่ข้างบนเดี๋ยวค่อยประมูลคืนนี้เพราะว่า ของทีน่าที่ว่าเป็นของเกาหลีไง พี่นกกลัวดอกไม้ป่าประมูลไปพันหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าไม่รับของบอกว่าให้แม่เอาไปบริจาคต่อก็เอามาประมูลต่อแหละคำว่าบริจาคต่อ สมบูรณ์บูบี้ฮะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เราทำขึ้นมาเพื่อรักษาผู้ป่วยเราไม่ได้ไปคิด คิดเล็กคิดน้อย ให้ผู้ป่วยมะเร็งได้หายมากที่สุดได้มีชีวิตอย่างมีความสุขมากที่สุดนั่นคือวัตถุประสงค์ของคลินิกเราค่ะ ทีน่าไงทีน่าทีน่า อ๋อเรามีคลินิกเรามีแพทย์ค่ะ เรามีแพทย์ประจำคลินิกแพทย์เป็นผู้ปรุงยานะคะ อืม ก็ทีน่าไงสรพงษ์ไงร้านกระเป๋า ทีน่าแบรนด์เนมหนึ่งหกแปดหรือบริษัท ไดมอนด์หนึ่งหกแปด ชื่อจริงนั้นชื่อจริงนางคือนภาพัฒน์ละหงนามสกุลละหง เขามาบริจาคเพิ่ม มาบริจาคเพิ่มค่ะบริจาคเพิ่มวันนี้อีกพันหกร้อยเพื่อเข้ากองทุนช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็ง อ่ะ ถามกันจังอ่ะให้ดูเลยจ้ะ ดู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 จ้ะดูจ้ะดูจ้ะ ดูจ้ะเปิดตั้งปีหกสองแล้วนะจ๊ะหกสองหกสี่หกห้าแหละจ้ะใบอนุญาตนะจ๊ะ อ่ะดูเลยจ้ะดูเลยจ้ะ ถามกันจังนะจ๊ะ ปกติแม่ไม่ค่อยถ่ายคลินิกใช่ไหมอ่ะวันนี้ถ่ายให้ดูก็ได้ ถ่ายให้ดูก็ได้จ้ะ ถามกันจัง อันนี้จ้านี่จ้า เห็นหรือยังจ้าเห็นหรือยังจ้า เห็นหรือยังจ้า เห็นหรือยังจ้า ภาษาอังกฤษก็มีภาษาจีนก็มีจ้า นี่จ้า ถาม อ่ะเปิดตั้งแต่ปีหกสองแล้วจ้าหกสามหกสี่หกห้าแล้วนะจ้า